เคยได้ยินคำว่าจีนแดงกันไหมล่ะครับ และเพื่อนๆคิดว่ามีจีนสีอื่นไหม นอกจากจีนแดงเนี่ย เอาจริงๆก็มีนะครับ วันนี้นะครับKRACHEDอยากเล่า ทุกเรื่องที่อยากจะรู้ เราจะมาเล่าถึงสงครามกลางเมืองของประเทศจีนนะครับ ระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งกับพรรคคอมมิวนิสต์ ที่แย่งชิงอำนาจกันเหนือแผ่นดินจีน จนถึงบทสรุปของการปกครองของประเทศจีนนะครับในระบบคอมมิวนิสต์ในปัจจุบัน แล้วก็จีนประชาธิปไตยด้วยนะครับที่ย้ายไปอยู่ไต้หวัน พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับการเมืองจีนนั้นนะครับ ต้องย้อนกลับไปในปี 1911 เลยละฮะ คือช่วงการปฏิวัติซินไห่ หรือการปฏิวัติที่ต้องการโค่นล้มราชวงศ์ชิง ที่นำการปฏิวัติโดยดร.ซุน ยัตเซน คุณหมอหัวก้าวหน้า ก็เพื่อต้องการฟื้นฟูชนชาวจีนละฮะ หรือว่าชาวฮั่น ให้หลุดพ้นจากอำนาจของราชวงศ์ชิง ที่ปกครองด้วยคนนอกอย่างชาวแมนจู และต้องการจะปฏิวัติระบอบการปกครองประเทศสมัยละครับ เพราะเห็นว่าการปกครองโดยราชวงศ์ชิงนั้นนะฮะล้าสมัยมากแล้วก็กดขี่ชนชาวจีน จนสร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรง และมีแต่การนำความเสื่อมโทรมมาสู่ประเทศเท่านั้นแหละฮะ ที่ไม่เหมือนชาติอื่นๆล่ะครับ ที่เจริญมาด้วยการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดร.ซุน ยัตเซนนั้นนะครับ ที่ได้รับกล่าวขานว่าเป็นบิดาของชาติในภายหลัง เขาได้ก่อตั้งกลุ่มปฏิวัติขึ้น ชื่อว่ากลุ่มถงเหมิงฮุ่ย ซึ่งภายหลังนะครับได้กลายเป็นพรรคก๊กมินตั๋งอีกด้วยล่ะครับ ดร.ซุนนะครับพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงของประเทศด้วยวิธีการต่างๆมากมายล่ะครับ การเคลื่อนไหวเรียกร้อง การปลุกกระแสชาตินิยมของชาวจีน การเผยแพร่ลัทธิไตรราชของตน การระดมทุนนะครับจากชาวจีนโพ้นทะเลในประเทศต่างๆ มาเป็นทุนในการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องล่ะครับ ก็เพื่อหวังจะโค่นล้มอำนาจของราชวงศ์ชิงลงให้ได้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จล่ะครับในช่วงแรก จนกระทั่งมีการติดต่อกันอย่างลับๆนะครับพร้อมมีข้อตกลงร่วมกันกับหยวนซื่อไข่ ชนชาวจีนที่รับราชการอยู่กับราชวงศ์ชิง และก็เป็นผู้นำกองทัพคนสำคัญของราชวงศ์ด้วยนะฮะในขณะนั้น และจากการร่วมมือกันของสองบุรุษนะครับ ราชวงศ์ชิงก็ถึงการล่มสลายในที่สุดล่ะครับ จักรพรรดิผูอีนะฮะยอมสละราชบัลลังก์ลง ราชวงศ์ชิงกลายเป็นราชวงศ์สุดท้ายของแผ่นดินจีนด้วยล่ะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองแบบสาธารณรัฐจีน ที่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไปสู่ประชาธิปไตย พร้อมกันนั้นนะฮะ ดร.ซุน ยัตเซน ยังได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีด้วยล่ะฮะในปี 1912 ซึ่งถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกของแผ่นดินจีนอีกด้วย แต่ก็เป็นได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นล่ะฮะ เพราะการที่ไม่มีอำนาจทางทหารอย่างเต็มที่ จึงต้องหลีกทางแล้วก็มอบตำแหน่งประธานาธิบดีสาธารณรัฐจีนให้แก่นายหยวนซื่อไข่ในเวลาต่อมา เหตุการณ์แบบนี้คุ้นๆไหมล่ะครับ มีกำลังในมือก็มีอำนาจไปเลยล่ะฮะ หยวนซื่อไข่นะครับผู้นำทางทหารสูงสุดได้เข้ายึดอำนาจไว้ทั้งหมดปกครองแบบเผด็จการทหาร จัดการศัตรูทางการเมืองด้วยวิธีการต่างๆแล้วครับ เช่นการตัดสิทธิ์ทางการเมือง การลอบสังหาร การเรียกเข้าปรับทัศนคติ ไอ้ข้างหลังนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะ ดร.ซุน ยัตเซนนะครับจึงต้องลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยละฮะเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหยวนซื่อไข่ก็ไม่ได้อยากเป็นประธานาธิบดีแต่อย่างใดละฮะ แต่เขากลับรื้อฟื้นระบอบกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ และทำการตั้งตนเองนะครับขึ้นเป็นฮ่องเต้ในเวลาต่อมา ท่ามกลางกระแสต่อต้านจากผู้คนมากมายละครับ แต่ก็อยู่ได้ไม่นานละครับเพราะเขาได้ป่วยและเสียชีวิตลงในปี 1916 แผ่นดินจีนนะครับที่ขาดผู้นำสูงสุดจึงทำให้บรรดาแว่นแคว้นต่างๆนะครับประกาศตั้งตนเป็นอิสระปกครองตนเอง ไม่ขึ้นกับรัฐบาลกลางที่กรุงปักกิ่งอีกต่อไปแล้วครับ ทำให้ประเทศจีนในขณะนั้นนะครับเข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอย่างจริงจังหรือก็คือยุคขุนศึกนั่นเองล่ะครับ ดร.ซุน ยัตเซนนะครับหลังจากที่ได้ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็ได้กลับเข้ามาแผ่นดินจีนอีกครั้งแล้วครับ พร้อมทั้งตั้งรัฐบาลขึ้นที่กวางตุ้งเตรียมการปฏิวัติสู้กับรัฐบาลทหารที่ปักกิ่ง พร้อมทั้งปรับแผนการสู้รบนะครับเพื่อไม่อยากให้พลาดเหมือนครั้งที่ผ่านมา ที่ตนเป็นผู้นำการปฏิวัติแต่ก็ต้องโดนคนที่มีอำนาจทางทหารในมือฮะแย่งอำนาจไป โดยดร.ซุนนะครับได้ทำการเตรียมกองทัพมีการตั้งโรงเรียนทหารขึ้นมาเพื่อสร้างกองทัพเป็นของตนเอง และด้วยความช่วยเหลือทางด้านการทหารและการเงินจากสหภาพโซเวียตด้วยล่ะครับ ดังนั้นนะครับกองทัพปฏิวัติที่เคยอ่อนแอของพรรคก๊กมินตั๋งจึงเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่การรับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตนั้นนะครับก็มีเงื่อนไขว่า พรรคก๊กมินตั๋งนั้นนะครับจะต้องร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในแผ่นดินจีนอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งดร.ซุน ยัตเซนนะครับก็ยอมให้เข้าร่วมแต่ต้องปฏิบัติตามนโยบายและระเบียบวินัยของพรรค จึงทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับได้ร่วมงานกับพรรคก๊กมินตั๋ง แล้วก็ได้มีโอกาสเติบโตในแผ่นดินจีนในที่สุดละฮะ คือสมัยก่อนนะครับคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยเนี่ยยังคงสามารถตกลงเจรจาแล้วก็พอร่วมมือกันได้นะฮะ จะไม่เหมือนหลังสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่บอกว่าถ้าใครเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะถูกเกลียดแล้วก็จะต้องรบแล้วก็ฆ่าฟันกันอย่างรุนแรงละครับ การที่ดร.ซุน ยัตเซนนะครับร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้น เจียง ไคเชกนายทหารหนุ่มคนสำคัญแล้วก็เป็นมือขวาของดร.ซุน ยัตเซนด้วยนะครับเขาไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะว่าเจียงเนี่ยเขาเชื่อว่าแนวคิดของคอมมิวนิสต์นั้นนะครับขัดแย้งกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของจีน เนื่องจากหลักความคิดในลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับจะเน้นการชิงชังการต่อสู้ดิ้นรน ส่วนลัทธิขงจื๊อนะครับที่ชาวจีนนับถือจะเน้นความรักความสามัคคีและคุณธรรม ซึ่งทั้งสองความคิดนี้นะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทำให้เจียง ไคเชกนะครับเขามีความคิดที่ต้องการจะล้มล้างระบอบคอมมิวนิสต์ให้ได้ในสักวันหนึ่งละครับถ้ามีโอกาส ในเดือนมีนาคมนะครับปี 1925 ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นล่ะครับ เมื่อดร.ซุน ยัตเซนนั้นได้เสียชีวิตลงด้วยโรคร้าย เกิดสุญญากาศทางการเมืองขึ้นนะครับภายในพรรคก๊กมินตั๋ง ดร.ซุนนะครับไม่ได้วางตำแหน่งเพื่อสืบทอดไว้ จึงทำให้มีการแข่งขันเพื่อชิงอำนาจขึ้นภายในพรรคล่ะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะฮะ เจียง ไคเชกที่ดูโดดเด่นที่สุดในขณะนั้น ก็ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพปฏิวัติแห่งประเทศจีน แต่จากความเห็นที่แตกต่างกันนะครับทำให้ภายในพรรคนะครับมีการแบ่งแยกเป็น3ฝ่าย ฝ่ายซ้ายคือพวกที่ยังเอาคอมมิวนิสต์ และฝ่ายขวาคือพวกที่ไม่เอาคอมมิวนิสต์ แล้วก็ฝ่ายของเจียง ไคเชกเองล่ะครับที่ชอบใช้เผด็จการทางทหาร และเมื่อได้ขึ้นเป็นผู้นำนะครับ เจียง ไคเชกได้เสนอนโยบายรวมชาติอีกครั้ง เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของดร.ซุน ที่ต้องการรวมชาติจีนให้กลับมาเป็นหนึ่งดังเดิม ด้วยการกรีธาทัพขึ้นเหนือนะครับเพื่อเจรจากับขุนศึกต่างๆ ที่เคยตั้งตนเป็นอิสระและปกครองตัวเอง ให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งภายใต้การนำของพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งถ้าใครยอมนะครับก็จะไม่มีการสู้รบกันแต่อย่างใด และเจียง ไคเชกนะครับก็สามารถรวบรวมกลุ่มพันธมิตรขุนศึกต่างๆไว้ได้ล่ะครับ แล้วก็รวมชาติจีนให้อยู่ภายใต้รัฐบาลของพรรคก๊กมินตั๋ง หรือถูกเรียกว่ารัฐบาลจีนคณะชาติ หรือกองทัพขาว หรือว่าจีนขาวนั่นเองละฮะ และการเคลื่อนทัพขึ้นเหนือครั้งนี้นะครับพรรคก๊กมินตั๋งสามารถปราบรัฐบาลทหารที่กรุงปักกิ่งลงได้อีกด้วยล่ะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรวมชาติได้ในระดับหนึ่งเลยละฮะ หลังจากนั้นนะครับ เจียง ไคเชกที่มีความแข็งแกร่งทางทหาร ก็ได้จัดการสังคายนาพรรคก๊กมินตั๋งให้มีเอกภาพมากขึ้น โดยการกวาดล้างฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับที่อยู่ภายในพรรค แล้วก็มักจะแฝงตัวต่อต้านนโยบายของพรรคเสมอๆ วาง จิงเว่ยนะครับ และพันธมิตรฝ่ายซ้ายของเขา พร้อมกับคอมมิวนิสต์จีน และตัวแทนของสหภาพโซเวียตอย่างนายโบโรนินนั้น ต้องลี้ภัยไปตั้งหลักที่เมืองอู่ฮั่นล่ะฮะ 19 เมษายนนะครับ ปี 1927 เจียง ไคเชกร่วมมือกับฝ่ายขวาที่ไม่เอาคอมมิวนิสต์ มหาเศรษฐี และอ้างยี่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ที่เป็นเมืองอุตสาหกรรม และถือว่าเป็นศูนย์กลางของฝ่ายคอมมิวนิสต์ เขาได้ออกกฎอัยการศึกนะครับ และนำกำลังกองทัพขาวนั้นเข้าทำการปราบปรามคอมมิวนิสต์ เกิดการสังหารหมู่พรรคคอมมิวนิสต์อย่างโหดเหี้ยมนะครับภายในเมืองเซี่ยงไฮ้ สมาชิกคอมมิวนิสต์นั้นนะครับทั้งถูกยิง ถูกตัดหัวกลางถนน บ้างก็ถูกเผาทั้งเป็นเลยล่ะครับ การกวาดล้างครั้งนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากกว่า 5,000 คน และอำนาจของคอมมิวนิสต์ได้ลดลงอย่างมาก ถือเป็นจุดเริ่มต้นสงครามกลางเมืองจีนครั้งที่ 1 อย่างเป็นทางการอีกด้วยล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่เซี่ยงไฮ้ เจียง ไคเชกได้ตั้งรัฐบาลที่หนานจิง แข่งกับรัฐบาลฝ่ายซ้ายของวาง จิงเว่ยที่อู่ฮั่น เขาได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก รวมทั้งนายทุนชาวจีนเพิ่มขึ้น และยังคงปฏิบัติการกวาดล้างคอมมิวนิสต์ต่อไป ทำให้สหภาพโซเวียตนะครับยุติบทบาทการสนับสนุนพรรคก๊กมินตั๋งอย่างเป็นทางการในภายหลังอีกด้วย ส่วนสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่พอเหลือรอด ก็ต้องหลบหนีลี้ภัย แต่กระจายกันไปคนละทิศละทางละครับเพื่อเอาตัวรอด การปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นเริ่มขยายอิทธิพลทางการเมืองและทางทหาร เข้ามายังดินแดนต่างๆในเอเชีย รวมถึงแผ่นดินจีนด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ญี่ปุ่นได้บุกยึดแคว้นแมนจู และได้จัดตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดแมนจูกัวขึ้นด้วยล่ะครับ รัฐบาลคณะชาตินะครับของเจียง ไคเชกจำเป็นต้องยอมไปก่อน เพราะไม่สามารถต่อกรกับความเกรียงไกรของกองทัพญี่ปุ่นได้ ทางด้านพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่แตกกระสานซ่านเซ็นหนีเอาตัวรอดกันไป แต่การขึ้นมามีบทบาทสำคัญของเหมา เจ๋อตุง สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่เหลือรอดจากการถูกกวาดล้าง เขาได้มีแนวคิดนะครับอยากสร้างพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาใหม่ จากการขับเคลื่อนการปฏิวัติของชนชั้นชาวนาที่มีอยู่อย่างมากในประเทศ เพราะว่าประเทศจีนนะครับเป็นประเทศเกษตรกรรม ไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรมเหมือนสหภาพโซเวียต จึงจำเป็นจะต้องประยุกต์ลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ตนเชื่อนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์และพื้นที่ จึงได้ทำการก่อตั้งกองทัพกรรมกรและชาวนาจีนขึ้นตามเขตชนบท หรือก็คือกองทัพจีนแดง หรือกองทัพแดงนั่นแหละครับ ก็เพื่อการสู้กับกองทัพขาวของเจียง ไคเชก แต่กองทัพของคอมมิวนิสต์จีนในช่วงแรกนั้นนะครับก็ถือว่ายังมีขนาดเล็กกว่าคณะรัฐบาลชาติ หรือกองทัพขาวของเจียง ไคเชกอยู่อย่างมากล่ะครับ ทั้งยังเพลี่ยงพล้ำจากการถูกลุกคืบด้วย เหมา เจ๋อตุงและเจออันไหลนะครับแกนนำอีกคนหนึ่ง จึงนำกองทัพและประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับออกเดินทัพทางไกล ซึ่งหนีขึ้นไปทางทิศเหนือของประเทศจีนในปี 1934 โดยเริ่มจากมณฑลเจียงซีไปทางทิศตะวันตก และย้อนขึ้นไปทางเหนือ เป็นระยะทางกว่า 10,000 กิโลเมตรเลยล่ะครับ ผ่านถิ่นทุรกันดารมากมายทางทิศตะวันตกของประเทศจีน และใช้ระยะเวลาในการเดินทัพครั้งนี้นะครับกว่า 370 วันไปยังมณฑลซานซี โดยมีผู้รอดไปถึงจุดหมายนะครับเพียง1ใน 5 เท่านั้น เพราะต้องต่อสู้กับความทุรกันดารของดินแดน รวมถึงขุนศึกในดินแดนต่างๆด้วยนะครับที่เคลื่อนทัพผ่าน แล้วก็การตามล่าของเจียง ไคเชกด้วย โดยพรรคคอมมิวนิสต์ที่เหลือรอดนะครับยึดมณฑลซานซีเป็นฐานที่มั่นเพื่อสะสมเสบียง อาวุธ และกำลังพล เพื่อเตรียมการปฏิวัติต่อไป และเหมา เจ๋อตุงนะครับก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์คนสำคัญอย่างเต็มตัวด้วยล่ะครับในปี 1936 และถูกยกให้เป็นรัฐบุรุษของชาวจีนในภายหลังอีกด้วย ระหว่างที่เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นนะครับระหว่างสองฝ่าย จีนก็ยังคงต้องรับมือจากการบุกรุกของญี่ปุ่นด้วย ประชาชนชาวจีนจำนวนมากนะครับจึงเรียกร้องให้รัฐบาลคณะชาตินั้น รับมือกับการลุกรานของจักรวรรดิญี่ปุ่นก่อน แต่ดูเหมือนว่าเจียง ไคเชกผู้นำรัฐบาล พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับญี่ปุ่น และยังคงให้ความสำคัญกับการปราบปรามคอมมิวนิสต์มากกว่า ในปีเดียวกันนั้นเองจึงเกิดอุบัติการณ์ซีอานขึ้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างมากล่ะครับกับแผ่นดินจีน ในการตัดสินใจสู้รบกับญี่ปุ่น เมื่อเจียง ไคเชกนะครับได้ถูกควบคุมตัวโดยลูกน้องของเขาอย่างจอมพลน้อยจางสวยเหลียง และหยางหูเฉิง ขณะที่เดินทางมาทำราชการที่เมืองซีอาน จางสุยเหลียงนั้นนะครับ จับเจียง ไคเชกไว้ก็เพื่อต้องการบีบให้เจียง ไคเชกนั้นยอมสงบศึกกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน และให้ร่วมมือกันป้องกันภัยคุกคามจากภายนอกอย่างญี่ปุ่นก่อน ซึ่งเจียง ไคเชกยอมยุติสงครามกลางเมืองลงชั่วคราว และยอมร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการต่อสู้การรุกรานของญี่ปุ่น เขาได้รับการปล่อยตัวในที่สุด และเดินทางกลับสู่เมืองหนานจิง เริ่มเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือญี่ปุ่น หลังจากนั้นนะครับ ญี่ปุ่นก็ได้ประกาศสงครามอย่างจริงจังกับจีน โดยการบุกมาจากทางเหนือ ยึดหัวเมืองต่างๆไว้ได้หลายเมืองจนถึงหนานจิงแล้วครับที่เป็นเมืองหลวงในขณะนั้น และก็เป็นที่ตั้งของรัฐบาลคณะชาติด้วย โดยทหารญี่ปุ่นนะครับได้เข้าสังหาร ย่ำยี กระทำชำเรา และการทารุณกรรมต่างๆนะครับต่อพลเรือนและทหารจีนที่ปลดอาวุธหลายแสนคนอย่างบ้าคลั่ง ก็เพื่อต้องการข่มขู่คนจีนในเมืองอื่นๆแหละครับให้กลัวให้ได้มากที่สุด เหตุการณ์การนองเลือดอันแสนเลวร้ายนี้นะครับ ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 300,000 คนเลยล่ะครับ และการกระทำในครั้งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่นตกต่ำลงอย่างถาวร ไม่อาจฟื้นฟูขึ้นมาได้ เพราะชาวจีนนะครับโกรธแค้นญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก จึงได้ทำการต่อต้านญี่ปุ่นมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะครับ การรับมือกับญี่ปุ่นนั้นนะครับ เจียง ไคเชกนะครับถอยร่นเข้าไปในแผ่นดินเรื่อยๆ โดยหวังให้ญี่ปุ่นนั้นถอยทัพไปเอง แล้วก็ตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เมืองฉงชิ่ง ซึ่งสงครามระหว่างจีนและญี่ปุ่นก็ยังคงดำเนินต่อไป ญี่ปุ่นไม่สามารถตีฉงชิ่งให้แตกได้นะครับ ตามที่เจียง ไคเชกได้คาดการไว้ เพราะเสบียงหมด รวมถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของดินแดนจีนด้วย ทำให้ยากลำบากต่อการเคลื่อนทัพของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจึงได้เปลี่ยนแผนแล้วครับ เริ่มถอนกำลังทหารออกจากแผ่นดินจีน แล้วก็ส่งทหารนะครับไปประจำการที่ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ ไทย พม่า และมาลายู เพื่อขยายอิทธิพลยึดครองภูมิภาคเอเชียอื่นๆแทน พร้อมทั้งต้องทำศึกในสมรภูมิแปซิฟิกกับสหรัฐอเมริกาอีกด้วยล่ะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากที่ญี่ปุ่นได้ถอนตัวไปนะครับ พรรคก๊กมินตั๋งและพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ก็เริ่มเตรียมกลับมาทำสงครามกลางเมืองกันอีกครั้งหนึ่ง ปี 1945 นะครับ ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม ทำให้สงครามกลางเมืองจีนครั้งที่2นะครับ เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ กินระยะเวลา 4 ปีเลยละฮะ นับตั้งแต่ปี 1946 ถึงปี 1949 ซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับ คือยุคสงครามเย็นพอดีอีกด้วย สงครามกลางเมืองจีนครั้งที่2นะครับ เริ่มที่เจียง ไคเชกนะครับ กลับมาตั้งรัฐบาลที่หนานจิงอีกครั้ง และมีสหรัฐอเมริกาให้การช่วยเหลือ ทำให้กองทัพนะครับมีความเข้มแข็งอย่างมากละครับ ยึดเมืองใหญ่ๆไว้ได้หลายเมือง แต่คะแนนนิยมของประชาชนต่อเจียง ไคเชกลดลงอย่างมากละครับ เพราะประชาชนนั้นหมดศรัทธา จากการที่พรรคนั้นสร้างความเดือดร้อนและไม่สามารถปกป้องประชาชนได้ตอนทำสงครามกับญี่ปุ่น ประชาชนจึงหันไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่เข้าถึงประชาชนชาวนาตามชนบทได้มากกว่า และพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับก็ยังได้รับแรงสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตทางทหารและทางทรัพยากรอีกด้วย ในช่วงแรกของสงครามนะครับ พรรคก๊กมินตั๋งนั้นได้เปรียบอย่างมากละครับจากการที่มีกำลังพลมากกว่า3ต่อ1เท่า แต่กองกำลังทหารของพรรคนั้นนะฮะเอาแต่ตั้งมั่นอยู่ในเมือง หาแต่ความสำราญและเกิดการคอร์รัปชันกันอย่างแพร่หลาย ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์นั้นนะฮะพยายามรวบรวมประชาชนจากชนบทตามที่กล่าวไป วางแผนการรบแบบกองโจรนะฮะลอบโจมตีทำลายเส้นทางลำเลียงตัดเสบียง แล้วก็ค่อยๆสะสมอาวุธและกำลังพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อรบชนะนะครับจะเกลี้ยกล่อมทหารของพรรคก๊กมินตั๋งให้เข้าร่วมกับพวกตนด้วย ซึ่งทำให้กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นนะฮะเริ่มชิงความได้เปรียบทางกำลังพลบ้างละครับ เมื่อทุกอย่างเข้าทางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับทั้งทางด้านกำลังพลและแผนการรบพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ค่อยๆเคลื่อนพลนะฮะลุกคืบบีบพื้นที่ยึดเมืองและชนบทนะครับที่เคลื่อนทัพผ่านมาจากทางเหนือและทางตะวันตก ปิดล้อมฝ่ายพรรคก๊กมินตั๋งที่ไม่มีความพร้อมในการรับมือสักเท่าไหร่ ผ่านสงครามกลางเมืองมาถึงปีที่ 4 นะครับเจียง ไคเชกผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งรู้ตัวแล้วครับว่าสู้พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ได้และแพ้แน่ๆจึงได้ลี้ภัยไปเกาะไต้หวัน และตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ที่นั่นแหละครับและก็หวังว่าจะกลับมาทวงคืนอำนาจที่แผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ขณะที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับมีชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋งที่พวกเขานั้นนะครับสามารถยึดแผ่นดินใหญ่ไว้ได้ เหมา เจ๋อตุงจึงประกาศสถาปนา สาธารณรัฐจีนหรือ People Republic of China ขึ้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน และปกครองประเทศในระบอบคอมมิวนิสต์หรือเรียกว่าจีนแดงขึ้นภายในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1949 ปิดตำนานจีนนะครับที่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตย 37 ปีบนแผ่นดินใหญ่ด้วย ส่วนพรรคก๊กมินตั๋งนะครับได้สถาปนา สาธารณรัฐจีนหรือ Republic of China ขึ้นที่ไต้หวัน และยังมีที่นั่งนะครับในองค์การสหประชาชาติในฐานะรัฐบาลตัวแทนของประเทศจีนที่ถูกต้องอีกด้วยจากการสนับสนุนของชาติตะวันตกจนถึงปี 1971 และก็ได้สูญเสียสมาชิกภาพนะครับในฐานะตัวแทนจีนให้กับสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1978 อีกด้วยล่ะครับ สหประชาชาตินะครับก็ประกาศรับรองจีนเดียวหรือจีนแผ่นดินใหญ่และตัดความสัมพันธ์ทางการเมืองกับสาธารณรัฐจีน ไต้หวันนะครับจึงกลายเป็นเพียงดินแดนที่จีนอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่นั้นมานะครับจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์จีนกับไต้หวันนะครับ จะคล้ายๆเหตุการณ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ล่ะครับที่เป็นคนเชื้อชาติเดียวกันแต่ปกครองต่างกัน แล้วก็ได้ทำสงครามกันนะครับ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาสงบศึกกันแต่อย่างใดละฮะ แต่ผลสุดท้ายนะฮะก็ลงเอยด้วยการเป็นคนละประเทศไป แต่ไต้หวันนะครับยังถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินจีนอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปเล่าเหตุการณ์สงครามกลางเมืองจีนขึ้น ที่ทำให้จีนนะครับปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ในปัจจุบันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระเฉดอยากเล่าไว้ด้วยและจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ